ปล่อยกู
การแกล้งกันครั้งนี้มันรุนแรงมาก ครูต้องตัดคะแนนความประพฤติทั้งคู่ ผู้ปกครองของทั้งคู่จะว่ายังไง
อีมึงเนี่ยนะหาแต่เรื่องแต่ราว เดี๋ยวเวลาทำมากินกูหมดกลับไปบ้านนะ กูจะตีให้น่วมเลยหืม อ่ะแต่ตัดคะแนนอะไรก็ตัดเลยครู ถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนออกไปช่วยกูขายของ ไปกลับบ้าน ไปเลยไม่ต้องเรียนเลยแม่งแล้วไปกลับบ้านเลย
แล้วผู้ปกครองของน้องกิ๊ฟจะเอายังไง ถึงไม่เคยมีประวัติ แต่ครั้งนี้เธอทำรุนแรงมากนะ ครูจำเป็นต้องตัดคะแนนเธอ ห้าสิบคะแนน
โหอาจารย์ห้าสิบไม่ไหวอ่ะผมมาไกลน้ำมันแพงด้วยเจ็ดสิบได้ไหมครับ
นี่คะแนนความประพฤตินะไม่ใช่ผักต่อเป็นผัก แล้วที่สำคัญ ฟังให้ดีนะ เธอจะไม่มีสิทธิ์เรียนต่อที่นี่นะ